สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เอาฟิโลเดนดรอนสวยๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเจ้าฟิโลเดนดรอนเบอร์กินนั่นเองค่ะ เป็นต้นไม้ในตระกูลฟิโลค่ะ เขาจะมีใบที่สวยงามมากค่ะคุณผู้ชม ลวดลายของใบนั้นเป็นสีขาวสลับกับสีเขียวเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ดูแล้วสะดุดตาทีเดียวเลยค่ะ เป็นต้นไม้ที่มีใบที่สวยงามดูแลง่าย แล้วก็เหมาะที่จะวางประดับตกแต่งไว้ในบ้านของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในบ้าน หรือว่าตามริมหน้าต่าง หรือว่าหน้าบ้าน ก็สวยงามทีเดียวเลยค่ะ โดยลวดลายของใบที่มีสีเขียวเข้ม แล้วก็มีลายเส้นสีขาว ที่ดูแล้วสวยงามแปลกตา หากต้นยิ่งโตลวดลายของใบก็จะยิ่งสวยงาม ใบใหม่ที่งอกออกมาก็จะยิ่งขาวด่างขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ เป็นต้นไม้ที่ไม่ชอบแสงแดดจัดค่ะ เพราะใบจะไม่ได้นะคะ ถ้าหากเราไว้ในที่ที่มีแสงแดดที่จัดค่ะ เขาจะชอบแดดรำไรค่ะคุณผู้ชม หรือจะปลูกในร่มก็ได้เช่นกันค่ะ แต่ต้องให้โดนแสงบ้างค่ะ อาจจะวางเจ้าฟิโลเดนดรอนเบอร์กินไว้ที่ริมหน้าต่าง ให้มีแสงได้ส่องถึงได้ค่ะ ให้อากาศได้ถ่ายเทได้สะดวกค่ะ เป็นพืชที่ชอบดินที่มีความร่วนซุยระบายน้ำได้ดีค่ะ ดินที่ใช้ปลูกนั้นควรจะมีความชื้นที่พอดีค่ะ ไม่แฉะเกินไปหรือว่าเปียกมากเกินไปค่ะ เพราะรากของฟิโลเบอร์กินนั้นอาจจะทำให้เน่าได้นะคะ หากเจอน้ำที่ท่วมขังในกระถาง ควรจะปลูกแล้วก็ระบายน้ำได้ดีค่ะ เราจะใช้พวกเปลือกมะพร้าวสับรองไว้ที่ก้นกระถาง หรือว่าจะเอาผสมคลุกเคล้าลงไปในดินปลูกค่ะ ใช้เป็นพวกอินทรีย์วัตถุต่างๆ อย่างเช่นพวกใบไม้หมักต่างๆ แกลบเผาแกลบหมัก ผสมคลุกเคล้าลงในดินก่อน เพื่อที่จะนำไปปลูก ก็จะสามารถทำให้เขานั้นเจริญเติบโตได้ดีค่ะ มีรากที่หากินได้สะดวกเติบโตได้เร็วขึ้นค่ะ พื้นที่ที่ใช้เอาดินกลบก็อย่ากลบให้ถึงขั้นกับเต็มกระถางมากเกินไปค่ะ กดดินลงให้พอแน่น แล้วก็ให้มีช่องว่าง ให้สามารถรดน้ำใส่ปุ๋ยได้ การให้ปุ๋ยดูแลบำรุงต้น ก็สามารถใส่ได้ทั้งปุ๋ยละลายช้าอย่างออสโมโคสหรือว่าเราจะรดราดด้วยน้ำหมักที่ผสมขึ้นมาก็ได้ค่ะ จะเป็นฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสด หรือว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักก็สามารถนำมาใส่ได้ค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามความอวบอิ่มให้กับต้นของเขาค่ะ พวกปุ๋ยละลายช้าอย่างออสโมโคสหรือว่าปุ๋ยสูตรเสมอก็เอามาบำรุงต้นได้ค่ะ อาจจะใส่เดือนละครั้งค่ะ ส่วนการขยายพันธุ์นั้นสามารถทำได้โดยวิธีการเพาะเมล็ด แล้วก็การปักชำยอดค่ะ การตัดยอดควรให้ติดรากมาด้วยค่ะ เพื่อให้ยอดนั้นฟื้นตัวได้เร็ว หลังจากตัดยอดเสร็จอาจจะใช้ปูนทาสักเล็กน้อย เพื่อป้องกันต้นติดเชื้อรากเน่าโคนเน่าค่ะ เราก็ใช้ดินที่ผสมกับเปลือกมะพร้าวสับ แล้วก็ดินปลูกนะคะ เป็นใบไม้หมักผสมคลุกเคล้าลงไป แล้วก็นำยอดของเขาที่เราตัดลงมาค่ะ นำไปลงในกระถางปลูกในดินปลูก กดดินให้พอแน่นรดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็รอให้ต้นของเขานั้นออกรากเจริญเติบโตค่ะ เก็บไว้ในที่ร่มพักฟื้นก่อนค่ะ หรือจะใช้ถุงพลาสติกคลุมที่เรียกว่าการควบแน่นค่ะ เพื่อไม่ให้ต้นของเขานั้นขาดความชื้นหรือว่าสูญเสียน้ำมากเกินไปค่ะ จะทิ้งเอาไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน แล้วเราค่อยเปิดปากถุงออกมา ให้เขาได้รับแสงแดดที่รำไรค่ะ ก็เป็นการปลูกขยายพันธุ์ที่ง่ายค่ะ เป็นต้นไม้ที่หน้าตาสวย ใบของเขานั้นโดดเด่นทีเดียวที่น่าปลูกค่ะ นอกจากจะเป็นไม้ประดับที่ทรงของใบของลำต้นนั้นสวยงามแล้ว ก็ยังเชื่ออีกว่าหากปลูกไว้ในบ้านแล้วจะนำพาโชคลาภความร่ำรวย แล้วก็สิ่งดีๆเข้ามาในบ้านเข้ามาหาอย่างผู้ปลูกค่ะ เป็นอีกหนึ่งไม้มงคลที่น่าปลูกทีเดียวค่ะ เอามาฝากทุกท่านในวันนี้ ห้ามพลาดทีเดียวเลยค่ะ ที่จะหามาปลูกติดบ้านไว้สักกระถาง แล้วก็ให้เขาแตกกอขยายพันธุ์เพิ่มเติมได้เองเลยค่ะ สำหรับเจ้าฟิโลเดนดรอนเบอร์กินค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเอาอะไรมาฝากทุกท่านก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ